ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงานขุดโคกหนองนาโมเดล พื้นที่อยู่ที่สี่ไร่สามงานนะครับ หน้างานตรงนี้อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ที่ตำบลอ่างศิลานะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่หน้าแคบแล้วก็ยาวแล้วก็จะไปแหลมในพื้นที่ข้างหลังนะครับ เราก็ได้ออกแบบพื้นที่นะครับ ขุดบ่อน้ำโมเดลทรงฟรีฟอร์มนะครับ ก็จะเป็นทรงยาวๆหน่อย เพื่อจะนำดินในส่วนของพื้นที่บ่อกระจายโคกให้เต็มพื้นที่นะครับ เราจะขุดเป็นคดเคี้ยวคดเว้านะครับ มีความลึกอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับ บางที่ก็สี่เมตร บางที่ก็สามเมตรนะครับ ตรงนี้จะยืดหยุ่นไปนะครับ เพราะว่าบางพื้นที่ก็จะเจอหินดินดานหรือว่าชั้นดินหินนะครับ ก็จะแข็งหน่อยนะครับ บางพื้นที่ก็ขุดได้ลึก บางที่ก็ขุดได้ตื้นนะครับ เพราะว่าโซนดินตรงนี้นะครับ จะเป็นหินดินดานนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นพื้นที่บ่อน้ำโมเดลทรง Infinity นะครับทรงฟรีฟอร์มนะครับ ส่วน Infinity จะอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ ก็จะขุดเป็นคดเคี้ยวนะครับ เราขุดคดเคี้ยวเข้าไปนะครับ เป็นบ่อสามจุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โคกนะครับ เราจะขุดอ้อมๆโคกอย่างนี้นะครับตัวนี้จะทำให้พื้นที่โคกเรามีพื้นที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีน้ำอยู่รอบๆโคกด้วยนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้พื้นที่บ้านนะครับ ที่พักที่อยู่อาศัยเนี่ยร่มเย็นครับเนี่ยแหละเราขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มเป็นตะพักนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชั้นหินนะครับ ชั้นหินดินดานนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นชั้นดินเหนียวขาวผสมดินเหนียวแดงนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นชั้นดินเหนียวขาวเลยนะครับ แล้วก็หน้าดินอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะครับนี่นะฮะ เราจะขุดคดเคี้ยวอ้อมโคกนะครับ บ่อน้ำตรงนี้มีพื้นที่รวมๆประมาณสักเกือบๆสองงานนะครับนะฮะ ดินตรงนี้จะไม่พังทลายแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นชั้นดินเหนียวนะครับ ดินลูกรัง เป็นชั้นดินที่ดีมากๆเลยนะครับ ข้อดีของดินเหนียวลูกรังก็คือมันจะไม่ค่อยพังทลายเท่าไหร่นะครับ นะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โคกนะครับเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะขับรถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โคกประมาณสักสามงานนะครับ เนี่ยนะฮะสามารถที่จะปลูก ที่พักอาศัยได้นะครับ ทำเป็นสวนก็ได้ที่จอดรถก็ได้นะครับโรงเรือนก็สามารถที่จะปลูกไว้ข้างหลังก็ได้นะครับ เราจัดสรรพื้นที่ ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะฮะที่โคก ที่ตรงนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับ ข้อดีของดินเหนียวก็คืออ่าเราสามารถที่จะปลูกบ้านได้เลยนะครับ ดินจะแน่นดีนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับ ถนนลาดยางนะครับ เขานิยม เอาดิน ดินเหนียวนะครับ ชั้นดินข้างล่างเนาะมาทำลาดยาง เพราะว่าดินเหนียวเนี่ย จะมีความทนทานสูงนะครับ จะจะไม่ค่อยยุบนะครับ จะไม่ค่อยพังทลายนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะลื่นนะครับ ปลูกอะไรไม่ค่อยสวย อันนี้คือดิน เหนียวนะครับ แต่ข้อดีคือการปลูก บ้านปลูกต้นไม้ยืนต้นได้ดีนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำในส่วนของพื้นที่ข้างหลังนะครับ เจ้าของที่ก็ได้นำฟางมาเตรียมหุ้มดินละ มีน้ำออกด้วยนะครับ เนี่ย เป็นสะดือน้ำตาน้ำหน่อยๆนะครับ เราขุดเป็นชั้นเป็นเบิมนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ เอาไว้แบ่งน้ำเมื่อน้ำเต็มจากพื้นที่สูงลงไปที่ต่ำ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคันล้อมที่นะครับ คันล้อมที่คลองไส้ไก่นะครับ เราขุดคลองไส้ไก่ขึ้นทำคันล้อมนะครับ นี่เลย คลองไส้ไก่มีความกว้างอยู่ที่ อ่าห้าเมตร ความลึกอยู่ที่สองเมตรนะครับ นำบนดินทำคันล้อมที่นะครับ ทำกันแทนาตรงนี้ มีแปลงนาข้าวด้วยนะครับ ประมาณหนึ่งงานตรงนี้ นะครับ เอาไว้ให้เจ้าของที่ทำนาข้าวได้ เราก็จะลอกหน้าดินนะครับทำเป็นคันล้อมประมาณสามเมตรฝั่งนู้น เอาไว้ทำเป็นรั้วเขตแดนบ้านได้นะครับ เขตแดนพื้นที่ เนี่ยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหลังนะครับ ผมก็ได้ออกแบบพื้นที่นะครับให้ เป็นหลุมขนมครกนะครับ เพื่อจะนำดินในส่วนของบ่อตรงนี้เลขแปด Infinity ตรงนี้นะครับ เอาไปทำเป็นพื้นที่โคกนะครับ เพื่อจะกันน้ำท่วมให้เจ้าของที่เนี่ยสามารถที่จะปลูกโรงเรือนได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่ปลูกป่าไม้ทำสวนต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับ บ่อทรง Infinity นะครับ ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่นาเก่านะฮะผมก็เลยออกแบบพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้ เจ้าของที่เนี่ยขุดบ่อตรงนี้โยนดินไปตรงนั้นนะครับ เพื่อจะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ ขนย้ายดินนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะตรงนี้จะเป็นชั้นดินหินดานนะครับ อาจจะดูไม่เนียนตานะฮะเพราะว่า เป็นดินที่แข็งมากๆเลยนะครับ เราไม่สามารถที่จะ slope ตกแต่งให้สวยงามได้ นะครับ ตรงนี้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นธรรมชาติของดินเนาะ นี่นะฮะ กับโคกหนองนาโมเดลอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะพา มาชมนะครับ รีวิวโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจงานขุดก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาสอบถามงานขุดกับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ เดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ Code ไลน์ขึ้นมานะครับ หรือว่าสามารถที่จะติดต่อ ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 หก สาม นะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาสอบถามแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับ ผมก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ขอพรให้ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับผม โอเคครับ ผมสวัสดีครับ